สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ วิธีรูดกระตุกหัวแขนเนาะยังแม่หม่องจะ เย็บรูด2เส้นหรือ3เส้นก็ได้ แต่อันเนี้ยแม่หม่องเก่งแล้วเอา3เส้น แม่หม่องจะเริ่มรูดอย่างน้อยนะ มันจะอยู่ที่3ส่วนของระหว่างหัวแขนมันเนี้ยแบ่ง3แบ่ง3แบ่ง3เลย ต่ำกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าสูงๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยรอดนะ อยู่ที่ ให้เกลี่ยมาที่ ส่วนที่3เราก็รูดเลยเนี่ยจับ ข้างนอกหรือข้างในก็ได้ แต่แม่หม่องถนัดข้างนอก เอาข้างนอกนี่แหละ แล้วรูดเข้าไป เนาะตรงนี้คือหัวแขน สมมติตรงนี้คือหัวแขนมันลบไปแล้ว รูดขึ้นมาที่หัวแขน อันนี้เป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะ ก็รูดมาปกติแบบนี้ รูดมา ให้มันงุ้มๆลงที่หัวแขน รูดเก็บมาก่อน แล้วก็มาดันข้างนี่ ด้านนี้นะ คือมองไม่เห็น คือมองไม่เห็น คือมันดำกันไปหมดเลยอะดำกันทั้งบางเลยนะเนี่ย อันนี้นะ อันนี้สูงไปแล้ว อันนี้คือด้านหลัง นี่มันสูงไปหน่อย สูงเกิน ให้หมองเย็บไม่ดีอันเนี้ย เราก็รูดขึ้นมาที่หัวแขนแบบนี้นะ รูดขึ้นมา แบบนี้นะคะ ตรงกลางหัวแขนก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ไล่ให้มันคลายตัว อ๋อ ให้มันงุ้มเข้าเท่านั้นเอง ให้มันงุ้มเข้า คลายตัวมันออกเนาะ ตัวนี้มันเป็นผ้าเฉลียงมันจะยากหน่อย เพราะว่า ถ้ามันเป็นผ้าตรงอ่ะ เกณฑ์ตรงมันจะอยู่ตรงนี้มันจะง่ายแล้วเกณฑ์เฉลียงมันจะตกตรงนี้ ตรงนี้มันจะตกเกณฑ์ผ้าตรงกับตรงนี้มันจะตกเกณฑ์ ผ้าขวางเนาะ มันก็เลยจะค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราวางผ้าตรงตรงนี้มันจะตกเกณฑ์เฉลียง มันจะง่าย เพราะฉะนั้นเข้าแขน เกณฑ์ผ้าเฉลียงมันจะยากนะคะ จะไม่ค่อยสวย มันจะบุ๋มบุ๋มบิดบิด เราได้ประมาณนี้แหละ ดูว่าสวยเว้ย นี่หลังนี่หน้าเนาะ เขี่ยไป เขี่ยไป ทีนี้เราก็จะไป รีดกับส่วนที่หัวกลมนะใช้โต๊ะรีดก็ได้นะแต่ของแม่หม่องไม่มีโต๊ะรีดแม่หม่องใช้ เป็น ตัวรีดแขนแทนนะ หรือใครมีที่รีดแขนก็เอามารีด คือใช้กับอะไรก็ได้อะ ที่เป็นลักษณะโค้งๆใช้ได้แต่อย่าให้มันหนาเท่านั้นเอง ก็โอเคได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไป ฝั่งนู้นกัน เสร็จแล้วนะคะ การรูดกระตุกหัวแขนแล้วก็รีดเก็บหัวแขน วิธีการเข้าแขนทำให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปเลื่อนดู ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆที่มาพบกันใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะแม่หม่องมีแบ่งปันทุกวันค่ะ มากบ้างน้อยบ้างตามโอกาสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ